รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนหลวงพ่อไกรทองพระโบราณอายุกว่าเก้าร้อยปีที่วัดบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะ <laughs> จะบอกให้
พวกเราคน
แสวงหา
จังหวัด
อ่างทองน้องเอ๋ยถึงมองไม่กว้าง ถึงไม่มี
เรามีหลวงพ่อนะครับ
ไกรทอง
วันก่อนแวะไปที่วัดบ้านพรานของอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเป็นงานบุญประจำปีนมัสการหลวงพ่อไกรทองกันพอดี
แต่วันนี้เราสวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
หลวงพ่อไกรทองได้ยินชื่ออย่างนี้ตอนแรกคิดไปถึงไกรทองที่ปราบจระเข้ชาละวันตามตำนานแต่หาใช่ไม่
จนตะวันตกดิน กลับบ้านเดิมที สำเนียงได้ยิน
เพราะไกรทองชื่อของหลวงพ่อองค์นี้มาจากสบงจีวรผ้าไตรเครื่องอัฐบริขารที่ครั้งหนึ่งเล่ากันว่ามีผู้พบเห็นแสงสว่างจากสิ่งนี้พวยพุ่งออกมาจากโบสถ์จริงเท็จอย่างไรต้องไปฟังคนที่นั่นเล่าขานกัน
ขอพรจากท่านว่าให้อยู่เย็นเป็นสุข ว่าความเจ็บจะได้ความไข้จะมีด้วยบารมีของหลวงพ่อเนี่ยคอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาครับ
หลวงพ่อไกรทองอายุกว่าเก้าร้อยปีเป็นที่นับถือศรัทธาจากชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างมาก
ดิฉันขอว่าให้ชาวบ้านให้หลวงพ่อไกรทองเนี่ยช่วยคุ้มครองชาวบ้านตำบลศรีพานค่ะ ให้รักใคร่กลมเกลียวกัน
หลวงพ่อไกรทองเป็นพระสมัยละโวของลพบุรีเนื้อทรายชาวบ้านมักจะมาแก้บนขอพรจากหลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เวลา มีชีวิตไว้วุ่นทำบุญเป็นกุศลให้คงมัน ดับขัน
ขอพรให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ อย่าได้ประสบอุบัติเหตุเพศภัย และก็ให้ปกปักรักษาประชาชนในหมู่บ้านนะครับ
และสิ่งที่ชาวบ้านเอามาถวายแก้บนก็คือไข่ต้มทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่ของแก้บนจึงคล้ายๆกับการแก้บนหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
มีแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีความสำเร็จทุกๆอย่างสิ่งใหม่ๆเข้ามาในหมู่บ้านผานนี้
การนี้สร้างความคลึกครื้นด้วยการแสดงโขนของชาวบ้านตอนนางลอย เรากำลังช่วยสืบสานวัฒนธรรมโขน
เป็นนาฏศิลป์โขนสด
ลูกหลานเรา
สืบสานต่อครับต่อไปเป็นมรดกโลก
พระพันปีหลวงรักตรงนี้เราก็ช่วยกันสืบสาน
ประเทศต้องการมาก
คือนางเบญจกายลูกสาวของทศกัณฐ์แปลงร่างเป็นนางสีดาลอยทวนน้ำจากกรุงลงกาไปแผ่นดินใหญ่ซึ่งนั่นก็คือประเทศศรีลังกากับชายฝั่งของประเทศอินเดียเพื่อหลอกกองทัพพระลักษมณ์พระรามว่านางสีดาตายแล้วจะได้ไม่ต้องยกทัพมาบุกกรุงลงกา
ถามจริงๆ เจ้าอยู่ในคุกสบายดีเลย
<laughs> ปากดีปากสว่างปากต่อปากเชิญมานมัสการหลวงพ่อของเราแล้วท่านจะโชคดีโชคดี
แค่อ่างทองน้องยังไม่แลใจดำจริงแม่สาวในตา
หวงแหนดุจชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าความเชื่อถือศรัทธาการแสดงออกทางด้านศิลปะของคนในพื้นที่ทั่วประเทศไทยถือเป็นของมีค่ายิ่งด้านจิตใจและวัฒนธรรมซึ่งเราต้องช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานกันไว้ให้ยืนยาวสืบไปขอรับเมื่อหลวงพ่อของเราสร้างบารมีให้เกิดไกลแล้วพี่น้องในพื้นภาคอื่นก็จะแวะเวียนมาเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่บ้านเราใช่ไหมครับ ใช่ หนุ่มอ่างทองมาหลงรักน้องการดาวแม่สาวชาวนาแม่สาวชาวนาบ้านทุ่ง อย่าตัดไมตรีปีนี้ไม่ใช่หนุ่มกรุงพี่ก็เป็นชาวทุ่งอยู่จังหวัดอ่างทองเหมือนกัน เรารักกันน้องอย่าหวั่นไปเลยนะน้องพี่จะทำนาลงน้องเก็บเงินซื้อทองมามั่น ข่าวดีๆกับพี่คำรณว่างๆวันไหนท่านลองแวะไปขอพรหลวงพ่อไกรทองกันที่วัดบ้านพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะ <laughs> จะบอกให้
แก้มขาวผิวขาวจันแจ่มสวยเหมือนดังกับแม่มแม่จันแรมเดือนสิบสอง